มาจากพี่น้องจ้ามื้อนี้ วันนี้จัดส่งให้นะคะอู้หลายหน่วยงานมากเลยหมุนอุ้ยปุ้ยเลย <laughs> ต้องตั้งสติก่อนนะคะ หลังจากที่ไปทำเกษตรยุคใหม่มาเนาะไม่ได้บอกเอ่อลูกค้าว่าหยุดปรับปรุงร้านนะคะ ไปทำเกษตรยุคใหม่ด้วยเนาะรองรับอนาคตด้วยกลับมา กลับมาที่เก่าที่เดิมแล้วค่ะเนาะทั้งอำเภอปายแล้วก็ทั้งจังหวัดมหาสารคามนะคะ เรายังทำงานเหมือนเดิมนะคะ ส่งสินค้าให้ลูกค้าเหมือนเดิม ทุกหน่วยงานนะคะ อสมกรมการปกครองหรือว่าปกครองท้องถิ่นอปพลสินค้าที่เราเคยทำนะคะมีทั้งเสื้อกั๊กแล้วก็อาร์มนะคะ อาร์มตีนตุ๊กแกแล้วก็ปักลงเลยก็มีเนาะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ตอนนี้พร้อมส่งสินค้าแล้วค่ะกำลังทยอยส่งให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ทางร้านรับออเดอร์ไว้นะคะ ทางร้านก็กำลังทยอยส่งตามคิวนะคะ ตามคิวค่ะเร่งขนาดเลยตอนนี้เนาะเร่งยี่ลีละค่ะตอนนี้แต่ว่ากับว่าอยากเร่งยังหลายเพราะว่างานออกมามันสิบ่ดีเนาะก็สิพยายามพิถีพิถันนะคะ ได้ทุกเจ้าได้ทุกลูกค้าเลยนะคะ รับรองไม่มีตกหล่นหรือว่าท่านใดสั่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้สินค้าก็แจ้งเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ เผื่อว่ามีตกหล่นบ้างเนาะอันนี้ก็พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะเนาะไปค่ะ